เมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา ณ Toyota Alive บางนา ได้มีการจัดงานแถลงข่าวการจัดกิจกรรม Toyota Gazoo Racing Thailand 2025 ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัด และราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ภายในงานได้มีการมอบรางวัลให้กับนักแข่งรายการ One Make Race รุ่นต่างๆ ทั้ง Hilux Revo Corolla Altis Yaris และ Yaris Ativ Lady One Make Race ที่คว้าโพเดียมไปเมื่อปี 2024 ที่ผ่านมา สำหรับ Toyota Gazoo Racing Thailand ในปีนี้จะมีการจัดกิจกรรมในรูปแบบ festival เพื่อให้ได้สนุกสนานกันด้วยครับ ใครที่อยากสมัครเข้าแข่งขัน สามารถสมัครได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Toyota Gazoo Racing Thailand และผู้ที่เคยผ่านโครงการ Toyota Gazoo Racing Academy จะได้รับส่วนลดค่าสมัคร 10%อีกด้วยครับ ในส่วนของผู้ที่ชื่นชอบการแต่งรถ ทาง Toyota ยังจับมือกับแบรนด์ชั้นนำระดับประเทศ ทั้งชุด body kit GR หรือล้อแม็กเลนโซ และยังมีกิจกรรมไลฟ์สไตล์ให้ได้ร่วมสนุกกัน ทั้งคอนเสิร์ตจากศิลปินดังมากมาย พบปะกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง และการแสดงสมรรถนะลีลารถโตโยต้าสุดมัน สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมสนุกๆ เพิ่มเติมได้ที่ช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ที่ Toyota Gazoo Racing Thailand ครับ